สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเคที่จะมาคุยให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ Energy One เพราะหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะ Energy One เนี่ยคืออะไรกันแน่นะคะ มันคืออาหารเสริมลดน้ำหนักหรอ หรือมันคือคอลลาเจน หรือมันคือโปรตีนสกัด หรืออะไรยังไงคือแบบไม่เคยได้ยินว่าอะไรที่มันจะเป็น all in one ได้ เพราะว่าทุกคนเคยที่จะแบบว่าต้องกินแยกกัน แต่วันนี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องไปสรรหาอะไรแล้วค่ะ นี่คือ Energy One นะคะหนึ่งเดียวที่เราทำการศึกษาวิจัยมากว่า สาม ปีนะคะ เพื่อที่จะได้สูตรลับสูตรนี้ขึ้นมานะคะ เราศึกษาวิจัยภายใต้แลบอเมริกา และก็ให้โรงงานมาตรฐานระดับโลกที่สิงคโปร์นะคะ เป็นคนผลิต Energy One กล่องนี้ให้เรา ในกล่องทองกล่องนี้นะคะ เขามีสารสกัดที่องค์กรระดับโลกเนี่ยเขาได้รับการยอมรับแล้วว่ามันคืออาหารเพื่อชีวิตนะคะหนึ่งกล่องนี้นะคะ ได้ทั้งหนึ่งเลย Energy พลังงาน สร้างภูมิต้านทานให้กับเรานะคะ ส่วนที่สองคือช่วยในเรื่องของการ burn ไขมันนะคะ และที่สำคัญทำให้เราเนี่ยควบคุมน้ำหนักได้ลดน้ำหนักได้แบบ healthy และ lean สุดๆนะคะ ส่วนที่สามคือผิวค่ะ ทุกคนจะได้ผิวที่ฉ่ำวาวและ glow แบบนี้นะคะ หลังจากที่คุณกินไป สิบห้า วันเนี่ย คุณจะรู้สึกได้เลยถึงความเปลี่ยนแปลงทุกอณูในร่างกายของคุณนะ Energy One กล่องนี้นะคะ มีด้วยกัน สามสิบ ซองทุกคนคะสไลด์มาโอ้โหแน่นปึกนะคะ ใน สามสิบ ซองนี้กินได้เอาไปเลยโดบโดบไปเลย สิบห้า วันนะ เพื่อที่จะได้มันเห็นผลได้เร็วที่สุดนะคะทุกคน และวิธีการกินคือง่ายมากๆเลย ชงกับน้ำเปล่านะคะ ก็จะได้เป็นสีแบบนี้นะคะ หรือเราจะชงกับน้ำผลไม้นะคะ เป็นน้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน และรสชาติคือเป็นรสชาติที่กินง่ายมากๆนะคะ กินง่ายมากๆ คือมันกลิ่นมันจะแบบละมุนมากๆค่ะทุกคน กลิ่นเตะจมูกมากๆ ละมุนมากๆ แล้วไม่ได้เป็นกลิ่นที่ปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น เป็นกลิ่นจากสารสกัดของเราทั้งหมดนะคะ อืม